พี่หนุ่มก็ใ
เนี่ยเขาเจ็บจนจะไม่ไหวแล้วเนี่ยก็ต้องช่วยเขาเจ็บสิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ห้คนเจ็บท้องหน่อย
เออ
โอ้
มินเจ็บแบบนี้ได้ไหม
พี่หนุ่มจ๋าพี่หนุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเรียกอยู่ไหม
เมียเจ็บท้อง โอ้ย เรายังจะท้องกำนันสมควรโอบอ้อมอีกโอ้
เอา
ยไม่รู้จะตามใครเล
คนนี้ต้องเอาให้หนักๆนะเนี่ย
ย โอ้ย
เอาน้องมิ้น
จ๋า
ลองเจ็บแบบสอนเพชรได้ไหม เจ็บให้ใจจะขาด
เจ็บยังไงอะเจ็บสอนเพชร
เจ็บ
ต้องปลุกพ่อเขาขึ้นมาไหม
ให้ใจจะขาดไปเลย
อ๋อ
นึกว่าต้อง
ประมาณนั้นประมาณนั้น
เจ็บแปลบแทบขาดใจ ทำไม มันปวดหนักหนา จะคลอดลูกเสร็จจะทุกข์ทรมาน แก้วตา จงคลอดเสียที ใจ จะขาดแล้ว ใจ จะขาดแล้ว 9 เดือนแล้วนะ มันปวดเหน็บเจ็บกาย แทบตายเสียดายคราวนี้ เจ็บไม่เบา ปวดร้าวหรือดี ทั่วทุกกายมีแต่ความระบมใจ จะขาด ใจจะขาด สุดจะกลั้นใจ กลั้น ต้องทนฝืนทุกคืนคม ไม่มีสุขแสนจะทุกข์ระทมแทบจะสิ้นลมนอนร้องที่ไร ใจจะขาดแล้ว ใจจะขาดแล้ว ปวดจนหลังจะหักแล้วจ้ะยายจ๋า โอ๊ย มันปวดบิดไม่ไหวแล้ว สุดจะกลั้นใจ กลั้น ต้องทนฝืนทุกคืนค ไม่มีสุขแสนจะทุกข์ระทมแทบจะสิ้นลมนอนร้องที่ไร ใจจะขา
มิ้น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 
ด
มิ้น
ใจจะขาด
จะมีใครใจดีช่วยแม่อีกไหมเล่า ตอนนี้คุณแม่ของเจ้านาคทั้ง18กำลังเจ็บท้องแล้วเร็ว เอ้ยขันจะไปตามหมอก็ไม่รอช้าเห็นละทีเห็นท่าหมอมาก็ไม่ทันจะต้องเมารถกันแล้วก็ไปรับถึงปุ๊บมาปั๊บมาถึงจะทันการค่ารถไม่แพงละแบงเท่าทักษะใบฉันจะได้รีบไปตามหมอนั้น
นั่น
อาจารย์ก้องเอ้ย
เออทำไมเล่า
จะมีใครใจดีช่วยค่ารถฉันไปตามหมอตำแยไหมแล้ว
เอ อเดี๋ยวเขามาเองถ้าเขาอยากรีบคลอดนะ
ถ้าเขารีบคลอดเขาก็ต้องรีบมาเนาะ
เออ เราก็ว่าไปตามเรื่องก่อน
อาจารย์ ขารถไม่แพงละแบงแดงทักษะใบฉันจะได้รีบไปตามหมอนั้น มามัวค่ารถนะไม่มัวรีรอว่ารอค่ารถนะไม่มัวรีรอร้องบอกคุณพ่อช่วยหน่อยกันไม่นาง ค่ารถนะก็ไม่ให้แพง ค่ารถนะก็ไม่แพง
ลิ้นบัน เออ
แห้งใบแดงแดงไม่มีกันเลยว่าเอ๊ะทำไมเงียบวะ
ไปเถอะไปเถอะ
ไปเลยนะไม่ต้องรอช้าแล้วเนาะ
โอ้โห พี่ แล้วพี่สนธยาเขาไม่มามั้งหรอ
นั่นสิเห็นรถ
มา
พี่
แถวนี้ก็
นะดิ
สนธยาฟ้าจินดาเนี่ยเขาเอา
เงียบเงียบ
เฮ้ย
ฝรั่งมาเฉาะแจกด้วยนะ
มาด้วยเหรอ
เอาเลย
เอามา
อยู่ตรงไหนวะน่ะ
ต้องมาช่วยค่ารถหน่อยเนาะ
เอาไม่มัวรอช้ารำรีรำไรไม่มัวรอช้ารำรีริมไรเดินทางกันไปตามแม่หมอตำแยง
ฝ่ายข้ามขัวไม่รอช้า
อยู่ไหนกันวะเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
รีบเดินทางไปยังบ้านแม่หมอตำแย แม่หมอ ใครจะเป็นแม่หมอเนี่ย
มากันหลายคนใครจะเป็นหมอตำแยกันล่ะ
ฝั่งนู้นไม่มีแล้วเขาน่าจะได้
ฝั่งนู้นมีหมอตำแยไหมคะ
มีไหมจ๊ะ
นี่จะบอกอะไรให้
ว่ายังไงสิ
ถ้าใครเป็นหมอตำแยวันนี้นะ
ทำไม
ว่า
ทำไม
อะไร
พี่หนุ่มเลเซอร์เขาบอกเดี๋ยวจะให้ 2,000
โอ้โห เดี๋ยว
โอ้โหแก่ทันทีเลยนะแกนะ
โอ้โห พอบอก 2,000 ไปเลยเชียว
พี่จอมขวัญเป็นได้ไหมล่ะ ใครเป็นหมอตำแย
สงสัยจะ
ได้ไหม
เงียบกันหมด
มีไหม
ถ้าไม่ได้จะไปแล้วนะ
เลยดูสิเนี่ย
เนี่ยพอรับ
ไม่มีใครยอมแก่เลยอะ
หมดแก่ไม่มีใครรับเลยนะน่ะ
โน่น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 
ไหนไหนนะโอ้อยู่ข้างล่างแม่หมอตำแยอยู่ข้างล่าง
เนาะ เอามา
เอามาแล้วมาแล้ว
ครับ เอาหนุ่มเลเซอร์
แม่หมอทับทิม
แม่หมอทับทิม
พี่จอมขวัญนี่
จ๋า
ป๋าหนุ่มให้มาแล้ว
ป๋าหนุ่มให้มาแล้ว
จากข้าแม่หมอตำแยจ้า
โอ้โห ค่ะแม่หมอตำแย
เออ
เอ้ย
ว่าไง
ฝ่ายแม่หมอตำแยนี่แกก็หูแวว
นั่นแหละ
เสียงใครแจวแจวกันก็สิว่านี่เองจะตามยายไปให้ไปคลอดลูกแม่ยายก็คาดการถูกรู้ล่วงหน้า
มาแล้ว
โอ้โห
เกิดมาเป็นหมอต้องไม่เคยพักผ่อนเดี๋ยวคนนั้นดึงไปเดี๋ยวคนนั้นดึงมา
นั่น
ไปไหนล่ะ
อีตอนมารับก็เอารถมารับแต่อีตอนขากลับเลยให้ยายเดินกลับมา
ยังไงเล่า สั่งงันนี่แม่
โอ้โถ
ไอ้ตัวยายมันก็ไม่สำคัญก็แต่ไอ้ปลาที่บ้านมันอ่อนละอาก็ไปทางไหนไม่เห็นจะได้เงิน
ยังไง โอ้
คิดแล้วแล้วก็เดินเดินกลับมา
นั่น
ถ้าอย่างนั้นอย่าช้ารีบพายายไปถึงไกลแค่ไหนก็ไป กัน
มาแล้วแม่หมอตำแยใจดี เอามาถึงบ้านไปที่เรียบร้อยแล้วเหตุไฉนยายเราแม่เอ้ยคนตะเทาะตะคอดตั้ง18คนทำไมมันเงียบจังวะเฮ้ย อีหนอ
เออ
ไหนลองดูสิละโลก ทำไมเสียงคุณแม่เงียบจังเป็นลมเป็นแรงไปแล้วมึงเฮ้ย
โอ้โอ้
เอาเบงเบงเบงแม่หมอมาแล้วเบงครับน้องมิ้นเบงเบง
เอา
ยายจ๋ายายจ๋า
ว่ายังไงล่ะอีหนอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้แม่หมอ
ปวดท้องจังเล
โอ้
ย
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แม่หมอกี่คนเนี่ย
เอาวันนี้แม่18ท้องแม่หมอก็ต้องเยอะแน่เลยเฮ้ย
โอ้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 
โอ้ย
ฉันเจ็บฉันปวดจังเลยจ้าแม่จ๋ายายจ๋า
ใจเย็นเย็นใจเย็นแม่หมอมาแล้วแม่หมอมาแล้ว
โอ้โอ้
ฝ่ายด็อกเตอร์ตำแย
โอ้โห
เดี๋ยว
ว่าไง
เอาแม่หมอพอแม่หมอ
เอาแค่หมอเห็นแม่เขาหิ้วกระเป๋ามาแท้
เอา
ฝ่ายแม่หมอตำแยแกงำเงออากินมากปากเรอะหน้าเรื่อมใส อาเสียงแม่ร้องคางและอยู่ที่กลางบ้านนี่ยายก็รีบรนรานขึ้นบันได หยิบเอาขาหมาแล้วนึกว่าดุลเฟิร์น
โอ้โห
โอ้ยาย
หูตาไม่ดีวะอีหนูเอ้ย้
เปิดตา เอ ยค่อยๆไปค่อยๆไป
ร้อนหน่อยลูกจะไปเหยียบกันเข้าเด้อ
เอ้า
หยิบเอาขามาแล้วนึกว่าดุนเฟิร์นแล้วบอกให้คนอื่นรีบไปติดไฟ
ยายระวังหมานะยาย
ยายแกชำนาญและนักเรื่องการคลอดไม่เคยปล่อยให้เด็กรอดเลยก็สักราย
ยาย
อะไรนะไอ้คิดเอ้ย
ทำไมรอด โอ้
หมายถึงว่าไม่ให้รอดอยู่ในท้องให้คลอดกันออกมาง่ายๆทิดเอ้ย
เอา
อย่าขัดจะได้ยายลืมเนื้อลูกเอ้ยนานๆร้อง อาการจะไปละหมอดีนะต้องมีครูเจ้าภาพเองนะก็รู้อยู่แก่ใจเอาแบงค์10 20อย่าไปหยิบเอามาเอาแบงค์พันดีกว่าละยายใช้ง่าย
โอ้โห
เงียบเลย
ร้องใหญ่แล้วร้องใหญ่แล้ว ไม่ไหวแล้วทีเนี้ย
เอาเงินละใส่พานให้เหมาะสมละแม่โขงสองกลมระวางเรียงไว้อเดียวจะบูชาครูอาจารย์อเดียวจะทำการขอดลูกให้ราคาฐานน้ำมนต์ของคนโบราณขององค์ภูริมานยายก็จำได้ วิยะโตหังพกิยายะ อาชาติยาชาโตอภูมาไวๆละจะเอาลูกออกแล้วให้มาบอกเรา
มาอีกแล้ว เออ
แต่จะเอาลูกเข้าถามปีพาดไง
เออ
เขาน่าจะช่วยได้อยู่นะเฮ้ย เอ๊ะ
เอา
เขาจะถึงเราไหมเล่า
ถึง
ถึงอยู่ใช่ไหม
แม่แล้วยายหนูลงไปสักคนหนึ่งแล้ว
เจ็ดทำน้ำมนต์และฉันก็ฝนยาทาเก็บมาจากป่าและล้วนสมุนไพรอบีใบมากาและยาตีนเป็ด
โอ้โห
แหวหมูกระทงรกฉันมาโขงใส่ไม่มัวรอช้ารำรีรำไรรีบทำคลอดให้คุณแม่18 ราย ทันที ขอบพระคุณครับ เอาทิศเอ้ย โอ้ยคุณแม่ไหวไหมเราแม่มึง
คลอดคลอดคลอด
เอาโหนเชือกไว้แม่โหนเชือกไว้อีกนิดเดียวลูกเอ้ยอีกนิดเดียว
มิ้นคลอดมิ้น
ทนหน่อยทนหน่อย
คลอดคลอดคลอด
โอ้โหเหยียบท้องแล้ว
เอ๊บเบ่งหน่อยลูกเอาอันนั้นเขา จะทำคลอดด้วยว่าเขาจะลุมสกรรมกันวะเฮ้ย
คลอดคลอดคลอด เอาเบ่งเบ่งเบ่ง เบ่งเข้า
แสนสงสาร มารดา เสียยิ่ง นักโอ้ย
ตายตายตาย
เมื่อตอนจะคลอดลูกรักน่าสงสาร
อย่างนี้แม่ไม่น่ารอด คือ
น้ำตาหลั่งไหลหล่อ ทรมาน ให้เสียวสถานแม่ปวดท้อง ร้องคำ
ครวญ ให้ เจ็บหน่วงทวงเหนียวเสียวดวง จิต ก็สีคิ้วขมวดปวดปาน ปวดสลังแทบจะแยกแต่ก็เรรัวนะ ให้หอยหวนระหอยระเหีย เพลีย กำลัง ให้เจ็บหน่วงทวงเหนียวเสียวทองน้อย หน้าก็มอยเหงื่อก็สมทั้งหน้า หลัง
ออกหรือยังยาย
อกของแม่ แทบจะแยกแตกลงพัง เหลือกำลังแม่ แล้ว นะแก้วตา ครั้นได้ เลิกงามยามดี
เอาแบ่งแล้ว
มี ลมเบ่ง ทางมารดาช่วยเร่งเข้าด้วยนะ ครั้นได้เลิกงามยามปลอดคลอดออกมา เป็นชายชาติสะอาดตา หน้าเอ็น ดู
เอาเบ่ง น้ำมนต์ หมดกัน เต็มหน้าเลยเอา โอ้โหคลอดออกมาหลายลูกเลย โอ้โห19 ลูกด้วยกันเป็นเด็กชายทั้งหมด19 ลูก 18
ยาย ตกลงลูกฉันนะผู้หญิงผู้ชายละยาย ผู้ชายใช่ไหมก็น่าจะผู้ชายแล้วนะชัดเจนถ้าขนาดนั้นนะเนาะ
สมมติว่าคลอดออกมาเป็นเด็กชายชาติสะอาดตาสุดแสนจะน่ารักคุณพ่อคุณแม่สุดแสนจะดีใจอุ้มลูกน้อยควักเลือดออกจากปากของทารกทารกก็ร้องอยู่นั่นเอาหยุดร้องก่อน ก็ อ้าวกว่าจะคลอดออกมาคุณแม่ก็เลี้ยงดูกว่าจะเติบ โอ้โหร้องใหญ่แล้ว มาถึงตรงนี้ก็ จะเข้าสู่พิธีการคลอดออกมาแล้วเนาะขออนุญาตได้ สอนนาคนะสักนิดหนึ่งให้รู้จักพระคุณพ่อพระคุณแม่กว่าที่เราจะเลี้ยงคุณพ่อคุณแม่จะเลี้ยงดูเราเติบโตมาจนถึงบัดนี้ หลวงพ่อนาคครับ กว่าที่เราจะเติบโตขึ้นมาจนอายุป่านนี้บุคคลที่อยู่เบื้องหลัง ความลำบากของเราเป็นใครกันเนาะคนที่คอยเลี้ยงดูเราคือคุณแม่ของเรา ตอนนี้ใครมีคุณแม่มาอยากให้หนู อยากให้ลูกหันกลับไปหาเขาลูกหันหน้าไปหาคุณแม่หน่อยครับเชิญครับ เชิญลูกที่มีคุณแม่มาหันหน้ากลับไปหาผู้หญิงคนนี้ คนที่ให้กำเนิดเรามาคนที่คลอดเรามา หันกลับไปดูเขาไปดูซิว่า อายุเขาป่านนี้แล้วเขาจะอยู่กับเราอีกนานสักแค่ไหน กว่าที่เขาจะเลี้ยงดูเราเติบโตมาจนทุกวันนี้อยากให้นาคอยากให้ลูกลองพิจารณาดูดีๆนะลูกนะ วันแรกที่เราลืมตาดูโลกขึ้นมาเป็นวันที่คุณแม่แทบจะหลับตาลาโลกมันเจ็บปวดมากที่สุดเลยลูกเอ๋ยไม่มีวันไหนที่แม่จะเจ็บปวดเท่ากับวันที่ให้กำเนิดเรามาเลย แต่สิ่งที่มันแลกกับความเจ็บปวดมันคุ้มค่าเหลือเกินเขาได้ลูกชายที่แสนจะน่ารักอุ้มเราประคบประงมเราไม่ห่างจากเราไปไหนเลยลูก ใครกันหนอคอยเอานิ้วเขี่ยปากให้เราดูดนมใครกันที่ต้องคอยปกป้องผองภัยไม่ให้เราได้รับอันตราย ใครกันที่ต้องคอยเช็ดตัวให้เรายามที่เราปวดหัว ยามที่เราตัวร้อนยามที่เราไม่สบายใช่คนที่นั่งอยู่ข้างหน้าตรงนี้ไหมลูกยามเจ้าล้มใครหนอวิ่งมาช่วยและปลอบด้วยนิทานกล่อมขวัญให้ทั้งจูบที่เจ็บช้ำปัดเป่าไป ผู้นั้นไซที่แท้แม่ฉันเองกว่าที่เราจะเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้คุณแม่สุดแสนจะลำบากใช่ไหมลูกต้องตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าหอบสังขารออกไปทำงานไปหาเงินมาเลี้ยงดูเรากว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทมันยากมันลำบากเหลือเกินบางครั้งทำงานเหน็ดเหนื่อยใจแทบขาดบางทีแทบจะเป็นลมข้าวก็ไม่ได้กินไม่เคยบอกให้ลูกคนนี้ได้รู้เลย ว่าคุณแม่นั้นแสนลำบากเหลือเกิน ทีนี้ล่ะลูกเอ้ยตัวเราผู้เป็นลูกล่ะเคยพิจารณาบ้างไหมลูกตอนเล็กๆแม่ประคองสอนให้เราหัดเดินแต่แปลกไหม เวลาที่โตขึ้นลูกบางคนกลับไม่กล้าเดินกับแม่ อายแม่ไม่กล้าบอกว่านี่คือแม่ของตัวเองแต่สำหรับคุณแม่ไม่เคยอายไม่เคยอายที่มีลูกคนนี้เลยภูมิใจมากที่สุดเลยวันนี้คุณแม่ดีใจมากที่สุดเลยรอคอยมานานแสนนานไม่คิดว่าจะมีวันนี้วันที่ลูกจะบวชให้แม่ ลองพิจารณาดูสิลูกก่อนที่เราจะบวชลองทบทวนชีวิตของเราดูซิกี่วันแล้วที่เราดื้อกับแม่เหลือเกินกี่วันแล้วที่แม่บอกแล้วเราไม่ฟังใช่ไหมลูกเราเถียงที่จะเอาชนะทำประชดประชันใส่คุณแม่เคยรู้สึกว่าตัวเองผิดบ้างไหมลูกหรือคนอย่างเราทำอะไรไม่เคยผิดเลยแม่ทำอะไรก็ผิดไปหมดถ้าแม่ทำให้ลูกเสียใจทำให้ลูกคับข้องใจแม่ขอโทษนะลูกนะแต่เวลาที่ลูกต้องทำประชดประชันใส่แม่ตะคอกใส่แม่ทำเสียงดังใส่แม่ลูกเคยรู้สึกผิดบ้างไหมลูกชีวิตของแม่คนนี้ไม่รู้จะอยู่อีกได้นานสักแค่ไหน ชีวิตของแม่ ไม่ต่างอะไรจากเทียนแท่งน้อยๆเลยส่องแสงสว่างให้กับลูกแต่ตัวเทียนเองมันร้อนมันถูกหลอมละลายลงไปทุกทีทุกทีลูกจงรู้ไว้ตัวลูกเองอาจจะมีเพื่อนเยอะแยะมากมายที่ทำให้ลูกมีความสุขแต่สำหรับแม่อาจจะมีแค่ลูกที่ทำให้แม่มีความสุขอยู่ได้ ฉะนั้นค่อยๆคิดค่อยๆทบทวนนะลูกนะ วันใดวันหนึ่งเมื่อสิ้นแม่คนนี้ไปแล้ว วันที่แม่ต้องจากไป ลงไปนอนอยู่ในโลงแล้วลูกเอ๋ย วันนั้นลูกบางคนเพิ่งจะคิดได้ ซื้อข้าวของไปกองเต็มไว้ข้างโลงศพ ไปเคาะเรียกแม่จ๋าลุกขึ้นมากินข้าวสิแม่หนูเอาของที่แม่ชอบมาให้แม่แล้ว แต่วันนั้นมันคงสายเกินไปแล้วลูกเอ๋ย ชีวิตของแม่ที่เลี้ยงเรามาไม่ได้ต้องการอะไรมากนักหรอกแค่มีความหวังเล็กๆน้อยๆเราพอจะให้ท่านบ้างได้ไหมลูก เสาร์อาทิตย์หวังให้เจ้าเฝ้ารับใช้ ยามเจ็บไข้หวังให้เจ้าเฝ้ารักษา เมื่อถึงคราวแม่ล่วงลับดับชีวา หวังลูกช่วยปิดตาเวลาตาย